ดังนั้น จะขออาศัยอำนาจตามมาตราตามข้อบังคับข้อ แปดสิบแปด นะครับ ในการถามมติว่าจะให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญ เพื่อพิจารณาศึกษาปัญหาในเรื่องนี้ จะมีสมาชิกท่านใดเห็นเป็นอย่างอื่นหรือไม่ครับ ไม่มีนะครับ ถ้าไม่มีนะครับ ก็ ถือว่าที่ประชุมลงมติเห็นชอบให้ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญนะครับ ขอเชิญท่านสมาชิกกำหนดจำนวนกรรมาธิการครับ กำหนดจำนวนสมาจำนวนกรรมาธิการครับกี่ท่านครับเชิญครับตัวแทนพรรคการเมือง
ท่านประธานที่เคารพสรัน ทิมสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลยพรรคเพื่อไทยขอเสนอจำนวนกรรมาธิการสามสิบห้าคณะสามสิบ สามสิบห้าท่านครับขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับ ที่ประชุมกำหนดให้มีกรรมาธิการวิสามัญจำนวนสามสิบห้าท่านนะครับ สัดส่วนกรรมาธิการของคณะรัฐมนตรีนะครับแปดท่าน สัดส่วนกรรมาธิการของแต่ละพรรคการเมืองนะครับยี่สิบเจ็ดท่าน นะครับขอเชิญทางคณะรัฐมนตรีเสนอรายชื่อกรรมาธิการครับ คณะรัฐมนตรีครับ
ท่านประธานที่เคารพกระผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการปรับปรุงกฎหมาย ที่เกี่ยวข้องกับสถานบันเทิงจำนวนแปดท่านดังนี้ครับ หนึ่ง นายกิติศักดิ์คณาสวัสดิ์ สอง นายณัชนนท์ศรีก่อเกื้อ สาม ว่าที่พันตรีสอนชายวิชยะสุพันสุวรรณพรหม สี่ นายสอนรามภูมิชัย ห้า นายชาวริตขจรพงศ์กิรติ หก นายมานะสิมมา เจ็ด ว่าที่ร้อยตรียงยุทธภูมิประเทศ และ แปด พลตำรวจโทสำราญนวลมา
ครับ สัดส่วนของ กรรมาธิการของแต่ละพรรคการเมืองนะครับเป็นดังนี้นะครับ พรรคก้าวไกลจำนวนแปดท่านนะครับ พรรคเพื่อไทยแปดท่าน พรรคภูมิใจไทยสี่ท่าน พรรคพลังประชารัฐสองท่าน พรรครวมไทยสร้างชาติสองท่าน พรรคประชาธิปัตย์หนึ่งท่าน พรรคชาติไทยพัฒนาหนึ่งท่าน พรรคประชาชาติหนึ่งท่านเชิญพรรคก้าวไกลครับเสนอรายชื่อครับ
ท่านประธานคะดิฉันนางสาวสิริพัฒน์กรการค่ะผู้แทนราษฎรจากพรรคก้าวไกลนะคะขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญนะคะในสัดส่วนของพรรคก้าวไกลจำนวนแปดท่านดังนี้นะคะ หนึ่ง ฉัตรสุภัทรวณิช สอง จรยุทธ์จตุรพรประสิทธิ์ สาม เฉลิมพงษ์แสงดี สี่ พันทินน่วมเจิม ห้า ปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุล หก
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ธานีพรรคเพื่อไทยครับ ขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญในสัดส่วนของพรรคเพื่อไทยดังนี้ครับ หนึ่ง นายนิคมบุญวิเศษ สอง นายณพลเชยคำแหง สาม นายวารุตศิริวัฒน์ สี่ นายชูศักดิ์คีรีมาศทอง ห้า นายพลากรพิมพนิษฐ์ หก นางสาวกิตธัญญาวาจาดี เจ็ด นางสาวขัตติยาสวัสดิผล แปด นายวัชรพลขาวขำ ขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับผู้รับรองถูกต้องนะครับต่อไปพรรคภูมิใจไทยครับสี่ท่านครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายรัฐชัยโชคชัยวัฒนากร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคามพรรคภูมิใจไทย กับผมขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญในสัดส่วนพรรคภูมิใจไทยจำนวนสี่ท่านดังนี้ครับ หนึ่ง นายธนยศทิมสุวรรณ สอง นายสังคมแดงโชติ สาม นายสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้องและสี่นายวัชรพงษ์คูวิจิตรสุวรรณ ขอผู้รับรองครับ
ครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับต่อไปพรรคพลังประชารัฐจำนวนสองท่านครับ
กับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพอรรถกรศิริลัทธยากร ฉะเชิงเทราพลังประชารัฐขอเสนอกรรมาธิการสัดส่วนพลังประชารัฐสองท่านครับ นายจิรเดชศรีวิราชและนายอัครทองใจสดครับขอรับรองด้วยครับ
ครับ มีผู้รับรองถูกต้องนะครับ ต่อไปพรรคประชาธิปัตย์หนึ่งท่านครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพกับผมร่มธรรมขำนุรักษ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพัทลุงพรรคประชาธิปัตย์กระผมขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญในสัดส่วนของพรรคประชาธิปัตย์จำนวนหนึ่งท่านครับ คือนายเดชอิศขาวทองขอผู้รับรองด้วยครับ
มีผู้รับรองถูกต้องนะครับ ต่อไปพรรคชาติไทยพัฒนาครับจำนวนหนึ่งท่านครับ
กับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพอรรถกรศิริลัทธยากร ขอเสนอกรรมาธิการในสัดส่วนของพรรคชาติไทยพัฒนาหนึ่งท่านครับได้แก่นายเอกสิทธิ์อัครศักดิ์กีรติครับขอผู้รับรองด้วยครับ ขอบพระคุณครับ
ครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับ ต่อไปพรรค ประชาชาติหนึ่งท่านครับเชิญครับ
ครับ ผม เรียนท่านประธานที่เคารพผมนายสาฮิมหมัดอันอินรุตประชาชาติเขตห้าปัตตานีครับผมขอเสนอกรรมาธิการวิสามัญในส่วนของพรรคประชาชาติคือนายอิมรอน เสงดีหมิงครับขอขอผู้รับรองครับ
ครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับ
ขอบคุณครับ
เชิญท่านเลขานะครับอ่านรายชื่อกรรมาธิการครับ พรรครวมไทยสร้างชาติ ครับ ขอโทษนะครับพรรครวมไทยสร้างชาติสองท่านครับเชิญครับ
ครับ เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพผมปรเมศ จินารวมไทยสร้างชาติสุราษฎร์ธานีนะครับ ท่านประธานไม่น่าจะลืมเลยนะของผมมีผู้ที่สันทัดกรณีด้วยนะครับ ขอเสนอคณะกรรมาธิการวิสามัญจำนวนสองท่านนะครับท่านแรกก็นายศาสตราศรีปานนะครับท่านที่สองก็ท่านชัชวาลคงอุดมครับขอบคุณครับขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับผู้รับรองถูกต้อง ขอโทษด้วยนะครับ เอ่อ เชิญท่านเลขาครับ
รายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณาศึกษาปัญหาแนวทางการแก้ไขปัญหาสถานบันเทิงและปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวข้องเพื่อป้องกันการเรียกรับผลประโยชน์จากเจ้าหน้าที่ของรัฐ จำนวน สามสิบห้า คน หนึ่ง นายกิติศักดิ์คณาสวัสดิ์ สอง นายณัชนนท์ศรีก่อเกื้อ สาม ว่าที่พันตรีส สรชาติวิชยสุวรรณพรม สี่ นายสอนรามภูมิภูมิชัย ห้า นายชาวริศขจรพงศ์กิรติ หก นายมานะสิมมา เจ็ด ว่าที่ร้อยตรียงยุทธ ภูมิประเทศ แปด พลตำรวจโทสำราญนวลมา เก้า นายฉัตรสุภัทรวณิช สิบ นายจรยุทธจตุรพรประสิทธิ์ สิบเอ็ด นายเฉลิมพงษ์แสงดี สิบสอง นายพันนินน่วมเจิม สิบสาม นายประกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุล สิบสี่ นายกันพงษ์จงสุทธนามณี สิบห้า นายนนทเดชบูรณสิทธิพร สิบหก นายณชนกรัตนทารส สิบเจ็ด นายนิคมบุญวิเศษ สิบแปด นายณพลเชยคำแหง สิบเก้า นายวารุธสิริวัฒน์ ยี่สิบ นายชูศักดิ์คิริมาศทอง ยี่สิบเอ็ด นายพลากรพิมพนิษฐ์ ยี่สิบสอง นางสาวกิตธัญญาวาจาดี ยี่สิบสาม นางสาวขัตติยาสวัสดิผล ยี่สิบสี่ นายวัชรพลขาวขำ ยี่สิบห้า นายธนยศทิมสุวรรณ ยี่สิบหก นายสังคมแดงโชติ ยี่สิบเจ็ด นายสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้อง ยี่สิบแปด นายวัชรพงษ์คูวิจิตรสุวรรณ ยี่สิบเก้า นายจีรเดชศรีวิราช สามสิบ นายอัครทองใจสด สามสิบเอ็ด นายศาสตราศรีปาน สามสิบสอง นายชัชวาลคงอุดม สามสิบสาม นายเดชอิศขาวทอง สามสิบสี่ นายเอกสิทธิ์อัครศักกิรติ และ สามสิบห้า นายอิมรอนเซนหลีหมิน
ครับ ขอเชิญกำหนดระยะเวลาในการพิจารณาของคณะกรรมาธิการครับ
ท่านประธานที่เคารพค่ะ คติยาสวัสดิผลบัญชีรายชื่อเพื่อไทยค่ะ ขอเสนอกรอบระยะเวลาในการพิจารณา เก้าสิบ วันค่ะ ขอผู้รับรองด้วยค่ะ
ครับ มีผู้รับรองถูกต้องนะครับ ใช้เวลาพิจารณา เก้าสิบ วันนะครับ